แม่นจนขนลุก เปิดคำทำนายดวงชะตา 12 รัชกาลแห่งสยามประเทศ ของโหรหลวงสมัยรัชกาลที่1ในการบริหารราชการแผ่นดินตั้งแต่สมัยโบราณกาล พระมหากษัตริย์จะมีโหรประจำพระองค์ เพื่อทำนายดวงชะตาบ้านเมือง ว่าจะเป็นอย่างไรในอนาคต ไว้ดูฤกษ์ยามเพื่อทำศึกสงคราม ทั้งยังทำนายดวงชะตาของพระองค์เอง และบุคคลใกล้ชิด ซึ่งโหรหลวงถือว่ามีอิทธิพลต่อการประกอบการตัดสินใจ ในชีวิตประจำวัน และการบริหารบ้านเมืองของพระมหากษัตริย์ ดังเช่นโหราธิบดีหลวง ในรัชกาลสมัยสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่1ที่ได้ทำนายถึงดวงชะตาของกรุงรัตนโกสินทร์เอาไว้ อย่างน่าสนใจ โดยเป็นการทำนาย 12 ยุคหรือ 12 รัชกาล โดยมีเนื้อหาใจความดังนี้ โดยมีเนื้อความว่า ในรัชกาลที่1สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก วันหนึ่งเวลาเย็นขณะที่ท่านประทับอยู่ณตำหนัก ได้ตรัสตอบพระโหราว่า ฉันอยากจะให้ท่านพยากรณ์โชคชะตาของกรุงรัตนโกสินทร์ว่า ต่อไปเบื้องหน้าจะเป็นอย่างไร พระโหราจึงกราบทูลว่า พระอาญาไม่พ้นเกล้า การถวายคำพยากรณ์โชคชะตาของกรุงรัตนโกสินทร์ เป็นเรื่องสำคัญ จะต้องตรวจการพยากรณ์ด้วยความระมัดระวัง ต้องใช้เวลาถึง3 วัน จึงจะกราบทูลถวายคำพยากรณ์ได้ แล้วท่านโหราธิบดีได้จดวันเวลาเดือนปี ของวันที่ลงหลักเมืองของกรุงรัตนโกสินทร์ ตามที่พระพุทธยอดฟ้ารับสั่งแล้ว จึงกราบทูลลากลับไป พอครบ3 วัน พระโหราจึงมาเฝ้าตามที่นัดเอาไว้ และได้ถวายคำพยากรณ์เป็น12 ยุค 12 รัชกาลดังนี้ รัชกาลที่1ชื่อว่ามหากาพย์ รัชกาลของพระองค์นี้มืดมาก พระองค์ไม่รู้ที่จะดำเนินรัฐประศาสตร์ นโยบายของประเทศไปในทิศทางใดดี เพราะเป็นระยะเริ่มก่อสร้างกรุง รัชกาลที่2ชื่อว่าพรานยักษ์ ผู้ที่รับมอบสืบราชสมบัติต่อจากพระองค์ จะเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่อ่อนแอไม่มีความสามารถในการปกครอง รัชกาลที่3ชื่อว่ารักมิตร จะเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ทรงโปรดที่จะทำสัญญาผูกพันธมิตรไมตรีกับต่างประเทศอย่างมาก รัชกาลที่4ชื่อว่าสถิตธรรม จะเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ทรงพอพระทัยฝักใฝ่ในทางธรรม และพุทธศาสนาอย่างมาก รัชกาลที่5ชื่อว่าจำแขนขาด จะมีการเสียดินแดนให้แก่ต่างประเทศ ด้วยความจำใจ รัชกาลที่6ชื่อว่าราชโจรัน จะมีพระราชาที่เปรียบเสมือนโจร คือพระเจ้าแผ่นดินที่จับจ่ายใช้สอยทรัพย์สินส่วนของพระมหากษัตริย์เป็นจำนวนมาก รัชกาลที่7ชื่อว่าทันทุกข์ จะเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่จะมารับข้อหนักตลอดรัชสมัย ผู้คนพลเมืองต้องประสบกับสภาวะข้าวยากหมากแพง ผู้คนอดอยากแร้นแค้นด้วยสภาวะเศรษฐกิจหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง และผลสืบเนื่องจากการฟุ่งเฟ้อในรัชกาลก่อน มีการปลดข้าราชการออกเพราะไม่มีเงินเบี้ยหวัด เงินปีให้ เป็นสมัยที่เริ่มให้ประชาชน มีสิทธิ์มีเสียงร้องทุกข์ แสดงความคิดเห็นจนกระทั่งมีการกระทำที่รุนแรงถึงขั้น ปฏิวัติยึดอำนาจ มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบกษัตริย์มาเป็นประชาธิปไตย จนในที่สุดพระองค์ต้องสละราชสมบัติและเสด็จไปสวรรคตณต่างประเทศ รัชกาลที่8ชื่อว่ายุคทมิฬ ยุคที่มีเรื่องเลวร้ายหลายประการเช่นสงครามโลก การเสียชีวิตของร.8และการครองอำนาจโดยเผด็จการทหาร ที่สืบเนื่องไปถึงยุครัชกาลที่9จนเกิดกรณี 14 ตุลา 2516 และ 6 ตุลา 2519 ประชาชาติจะต้องเสียสละทรัพย์สมบัติและเลือดเนื้อ เพื่อรักษาของส่วนใหญ่อันเป็นที่รัก รัชกาลที่ 9 ชื่อว่าถิ่นสกาว ผู้ที่สืบสันติวงศ์ราชสมบัติต่อมา จะเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่มีบุญญาธิการ ประเทศจะเจริญรุ่งเรือง คือยุครัชกาลปัจจุบัน ที่ได้รับอารยธรรมจากตะวันตกมามาก วิทยาการตะวันตกเฟื่องฟูในประเทศไทย รวมทั้งมีการติดต่อกับชาวต่างชาติอย่างกว้างขวางอีกด้วย รัชกาลที่ 10 ชื่อว่าชาวศรีวิไล ประชาชนพลเมืองจะถึงซึ่งอารยธรรมอันแท้ในยุคนี้ ประเทศไทยจะเจริญรุ่งเรืองยิ่ง ทั้งทางวิทยาการเศรษฐกิจและจริยธรรม พวกมิจฉาทิฏฐิและอธรรมจะเสื่อมสิ้นไป หากไม่ตายด้วยคมหอกคมดาบ ก็จะต้องตายด้วยโรคภัยไข้เจ็บ เพราะเป็นยุคของอารยชนที่มีจิตใจเป็นธรรมเท่านั้น รัชกาลที่ 11 ชื่อว่าไทยมหารัฐ ประเทศจะเป็นมหาอำนาจในยุคนี้ ประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางของนานาชาติในด้านสันติภาพ นานาชาติต่างมาเจรจาสันติภาพสงบศึกการรบที่เมืองไทย จะมีอาหารอุดมสมบูรณ์ที่สุดในโลก และเทคโนโลยีทางการแพทย์จะเจริญที่สุดในโลก และเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวของโลก โดยจะบังเกิดสิ่งมหัศจรรย์ของยุคเกิดขึ้น ผู้คนจะหลั่งไหลมาที่นี่เพื่อชื่นชมสิ่งนี้ ไทยจะเป็นศูนย์กลางของพุทธศาสนาของโลก รัชกาลที่ 12 ชื่อว่าจักรพรรดิราช พระเจ้าแผ่นดินจะเป็นถึงสมเด็จพระมหาจักรพรรดิในยุคนี้ พระราชาองค์นี้จะมีบารมีพิเศษ จะเสด็จมาจากสวรรคาลัยชั้นดุสิตเขตบรมพระโพธิสัตว์ ทรงมีบารมีมากกว่าผู้นำประเทศคนใดในโลก ในตอนนั้นประเทศไทยจะเป็นมหาอำนาจทางวัฒนธรรมนานาชาติจะให้ความเคารพยำเกรงยิ่งกว่าประเทศที่มีอาวุธทรงพลานุภาพ ภาษาไทยจะเป็นภาษากลางของโลก ตะลึงคำทำนายพระราชินีรัชกาลที่10สุดแม่น ไปลองฟังพร้อมกันครับ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้จัดพระราชพิธีสมโภชเดือน และขึ้นพระอู่ขึ้นณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ในระหว่างวันที่ 14 ถึง 15 กันยายน ปีพ.ศ. 2495 โดยสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ทรงเป็นประธานเจริญพุทธมนต์ในเย็นวันที่ 14 กันยายน พ.ศ. 2495 เช้าวันรุ่งขึ้น 15 กันยายน จึงมีพิธีสงฆ์และพิธีพราหมณ์ในห้องพิธี เริ่มด้วยพอถึงพระฤกษ์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงจรดพระกัน บิดกริบพระเกศาทรงเจิมผูกได้พระขวัญ พระสงฆ์สวดชัยมงคลคาถา พราหมณ์ประกอบพิธีลอยกุ้ง ปลาทองมะพร้าวเงินมะพร้าวทอง ลงในพระขันสาคร แล้วพระสงฆ์ถวายอดิเรก ถวายพระพรลา พระมหาราชครู เชิญเสด็จขึ้นพระอู่และเฮกอมเปิดศิวาลัยไกรราช ตามประเพณีพิธีของพราหมณ์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงวางพระราชภัณฑ์ลงในพระอู่ ตามพระราชพิธีแล้ว พระมหาราชครูเชิญสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์ขึ้นพระอู่แล้ว พระบรมวงศานุวงศ์และข้าทูลละอองธุลีพระบาท เวียนเทียนครบรอบตามประเพณี สภาวัฒนธรรมแห่งชาติได้จัดขับไม้มโหรีกล่อมถวายในวาระนี้ด้วย ในการนี้มีการถ่ายทอดเสียงในพระราชพิธีทางวิทยุไปทั่วประเทศ พระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระบรมโอษาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เมื่อมีพระชนมายุครบ 20 พรรษา พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มีการจัดพระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์ ขึ้นเป็นสยามกุฎราชกุมาร เมื่อวันที่ 28 เดือนธันวาคม ปีพ.ศ. 2515 มีพระนามจารึกในพระสุบรรณบัตรว่าสมเด็จพระบรมโอษาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล สิริกิติยสมบูรณ์สว่างควัตวรคติยะ ราชสันตติวงศ์ มหิตลพงศ์อดุลยเดช จักรีนเรศ ยุพราชวิสุทธิสยามกุฎราชกุมาร นับเป็นสยามกุฎราชกุมารองค์ที่3ของไทย การศึกษาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2499 จนถึงพ.ศ. 2505 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ทรงสำเร็จการศึกษาในขั้นต้น ในระดับอนุบาลรุ่นที่2จากโรงเรียนจิรดา แล้วจึงเสด็จไปทรงศึกษาต่อในระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนคิงสมิธ แคว้นซักเซส และเมื่อศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนมัลฟิลด์แคว้นซอมเมอร์เซตประเทศอังกฤษ ตั้งแต่พ.ศ. 2509 จนถึงพ.ศ. 2513 หลังจากนั้นทรงศึกษาต่อวิชาทหารที่โรงเรียนคิงสกูลซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย เสร็จแล้วทรงการศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีสาขาอักษรศาสตร์ด้านการทหาร จากมหาวิทยาลัยนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย เมื่อพ.ศ. 2519 เมื่อนิวัตประเทศไทยทรงรับราชการทหารแล้วทรงศึกษาต่อที่โรงเรียนเสนาธิการทหารบกรุ่นที่ 46 เมื่อปีพ.ศ. 2520 ทรงเข้าศึกษาในสาขานิติศาสตร์รุ่นที่ 2 มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เมื่อพ.ศ. 2525 ทรงสำเร็จการศึกษานิติศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ 2 และพ.ศ. 2533 ทรงได้รับการศึกษาณวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรแห่งสหราชอาณาจักร พระองค์เคยตรัสว่าเคยประสบปัญหาผลการเรียนที่ไม่น่าพึงพอใจ อันเป็นผลจากการที่พระองค์ทรงถูกเลี้ยงดูมาอย่างประคับประหงม ผนวด สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล มีพระทัยศรัทธาจะอุปสมบทในพุทธศาสนา พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจึงโปรดเกล้าให้ทรงผนวดในวันจันทร์ที่ 6 เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2521 เวลา 15:37 น.ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม โดยมีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราช วาด วาสโน เป็นพระอุปัชฌาย์ สมเด็จพระญาณสังวรเจริญสุวัฒโนเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และสมเด็จพระธีรยานมุนี ทีปุณณโกถวายอนุศาสน์ ผนวดเสร็จแล้วไปทำทัพและหีกรรมณพระอุโบสถพุทธรัตนสถาน เมื่อเวลา 16:59 น.โดยมีสมเด็จพระสังฆราช วาด วาสโนเป็นพระอุปัชฌาย์ สมเด็จพระญาณสังวรเจริญสุวัฒโนเป็นพระกรรมวาจาจารย์ เสร็จแล้วเสด็จไปประทับณพระที่นั่งปัญญา วัดบวรนิเวศราชวรมหาวิหาร พระมหารัชมงคลดิรก บุญเรือนบุญโกเป็นพระอภิบาล ผนวดอยู่15 วันจึงลาผนวด การทหารสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล เมื่อยังเป็นสมเด็จพระบรมโอษาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงปฏิบัติการฝึกเครื่องบินรบแบบ F5 หลังจากสมเด็จพระโอษาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงสำเร็จการศึกษาด้านการทหารจากประเทศออสเตรเลีย รวมถึงทรงเข้ารับการฝึกหลักสูตรอื่นๆแล้ว สมเด็จพระบรมโอษาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ยังได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ โดยทรงเข้าร่วมปฏิบัติการรบ ในการต่อต้านการก่อการร้ายในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ เนื่องจากประเทศไทยเกิดปัญหาการก่อความไม่สงบของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ซึ่งก่อความไม่สงบ ทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก สมเด็จพระบรมโอษาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมาร ได้เสด็จไปทรงเยี่ยมให้กำลังใจแก่ตำรวจทหารและเจ้าหน้าที่อส.บริเวณพื้นที่อันตราย นอกจากนี้ ยังได้ส่งร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับทหารแนวหน้า ปฏิบัติการณบ้านหมากแข้ง เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน พ.ศ. 2519 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้ร้อยเอกสมเด็จพระบรมโอษาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมตำรวจทหารและราษฎรในพื้นที่ณฐานปฏิบัติการบ้านหมากแข้งอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย หลังจากพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยได้ส่งกำลังเข้าโจมตีฐานปฏิบัติการของตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ทำให้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิต และได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกจำนวนหนึ่ง เมื่อปลายเดือนตุลาคม พ.ศ. 2519 พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยได้ปะทะยิงสู้รบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เป็นเหตุให้เครื่องบินตกหนึ่งลำ ในวันที่ 5 พฤศจิกายน พ.ศ. 2519 หลังจากเกิดเหตุดังกล่าวไม่นาน ร้อยเอกสมเด็จพระบรมโอษาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระอิสริยยศในขณะนั้น เสด็จทรงเยี่ยมสร้างขวัญและกำลังใจในการรบ ทรงออกบัญชาการรบที่แนวหน้าด้วยพระองค์เอง การเสด็จเยี่ยมดังกล่าวได้สร้างขวัญและกำลังใจให้ชาวบ้าน และบรรดาทหารในขณะนั้นเป็นอย่างมาก ขณะที่ร้อยเอกสมเด็จพระบรมโอษาธิราช เสด็จด้วยเฮลิคอปเตอร์เพื่อไปยังแนวหน้า ได้มีการไล่ยิงถล่มจากพรรคคอมมิวนิสต์ ทำให้เฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งไม่สามารถลงจอดได้ เหตุการณ์ในวันดังกล่าวชาวบ้านในพื้นที่เล่าว่าพระองค์ทรงกระโดดมาจากเฮลิคอปเตอร์ความสูงประมาณ 12 เมตรแล้ววิ่งหลบกระสุนที่ปลิวว่อนมาอย่างกล้าหาญ จากนั้นพระองค์จึงทรงวิเคราะห์และวางแผนการรบให้ทหารในพื้นที่ ออกลาดตระเวนอยู่ยามเช่นเดียวกับทหารคนอื่นๆ พระองค์ได้ประทับแรมที่ฐานปฏิบัติการบ้านหมากแข้งเป็นเวลาหนึ่งคืนจึงเสด็จกลับ และได้เสด็จมาเยี่ยมเยือนอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 14 พฤศจิกายน พ.ศ. 2519 ต่อมาพรรคคอมมิวนิสต์ในประเทศไทยประกาศยอมแพ้ สงครามต่อสู้จึงสิ้นสุดลงเมื่อพ.ศ. 2525 ด้านการบินรบ สมเด็จพระบรมโอษาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงเริ่มทำการบินตามหลักสูตรการฝึกบินเฮลิคอปเตอร์ของโรงเรียนการบินกองทัพอากาศ เมื่อ 20 ธันวาคม พ.ศ. 2522 พระองค์เริ่มทำการบินเฮลิคอปเตอร์แบบ US 1S และเฮลิคอปเตอร์แบบ US 1N เมื่อสำเร็จตามหลักสูตรทรงขึ้นรับพระราชทานประดับเครื่องหมายแสดงความสามารถในการบินของกองทัพอากาศจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในปีนั้นเองยังทรงสำเร็จหลักสูตรเฮลิคอปเตอร์โจมตีติดอาวุธของกองทัพบกรวม2 เดือน ในช่วงปีพ.ศ. 2523 ขณะติดตามสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหรัฐ ทรงเข้ารับการฝึกบินเฮลิคอปเตอร์แบบ US-1S ของกองทัพบกสหรัฐ ที่นอร์ทแคโรไลนา และเมื่อปี 2525 เสด็จยังฐานทัพอากาศวิลเลียมรัฐแอริโซนาสหรัฐอเมริกา และทรงฝึก เครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงแบบ F5 EF และส่งเข้ารับการฝึกบินในหลักสูตรการบินรบชั้นสูง กับเครื่องบิน F5D ทับ F ที่กองบิน 1 ฝูง 102 จนสำเร็จตามหลักสูตร มีชั่วโมงบินครบทุกประเภทรวมกัน 1,000 ชั่วโมง สมเด็จพระบรมโอษาธิราชสยามกุฎราชกุมาร มิได้ทรงละเลยการฝึกบินแบบใหม่ๆ โดยทรงเข้ารับการฝึกบินกับเครื่องบินแบบใบพัด มาร์คเคนตี้ของฝูงบินชั้นปลาย โรงเรียนการบินกองทัพอากาศ และฝึกบินกับเครื่องบินไอพ่นแบบ T-37 กับแบบ T-33 และจบหลักสูตรนักบินขับไล่ สมรรถนะสูงแบบเครื่องบินขับไล่ F5 E/F ของกองบิน 1 ฝูงบิน 102 รวมชั่วโมงบิน 200 ชั่วโมง ด้วยความสนพระทัยอย่างมาก จนกระทั่งส่งเข้ารบและศึกษาครบ 1,000 ชั่วโมง เมื่อวันที่ 17 เมษายน พ.ศ. 2532 อีกทั้งยังเข้าร่วมการแข่งขันใช้อาวุธทางอากาศประจำปี โดยทรงทำคะแนนได้สูงตามกติกา กองทัพอากาศจึงทูลเกล้าถวายเครื่องหมายความสามารถในการใช้อาวุธทางอากาศชั้นที่ 1 ประเภทอาวุธระเบิด4ดาว อาวุธจรวด4ดาว และอาวุธปืน4ดาว สมเด็จพระบรมโอษาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงมีชั่วโมงฝึกบินอย่างต่อเนื่องที่สูงมาก ทรงเป็นเจ้าฟ้านักบินขับไล่ไอพ่น และองค์แรกแห่งราชวงศ์จักรีที่ทำการบินกับเครื่องบินกองทัพอากาศ เกือบทุกรูปแบบทรงราช จากสามัญชนสู่สมเด็จพระบรมราชินีองค์ที่ 7 แห่งราชวงศ์จักรี สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พ.ศ. 2562 เวลา 16:32 น.สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์เสด็จออกณห้องวปร.พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและพลเอกหญิงสุทิดาวชิราลงกรณ์ ณ อยุธยา ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้อารักษ์อ่านประกาศ เรื่องสถาปนาสมเด็จ